เอ้ย เอ้ย เฮ็ดหยัง ม่วนบ่
ม่วน
โอ้ คนหลายเนาะ แต่ว่าน้ำนี่กะ
เล่าอ่อนตอน
นำเสนอขอนแก่นค่ะ มาจากขอนแก่นเด้อ มาไกลๆ น้ำตกเจ็ดสาวน้อย นั่งเครื่องมา เครื่องรถอีแตน ลูกพี่ ลูกพี่อยู่ฝั่งนั้นพู้นน่ะ ใต้เหิบหินพู้นน่ะ ลูกพี่อยู่ใต้เหิบหินพู้น มาเบิ่ง เบิ่ง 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 เอ้า ลูกพี่มาแต่บ่เหิงว่ะ มา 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 ถ่ายผู้บ่าวส่ำน้อย ผู้บ่าวส่ำน้อย ซูม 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 ซูมผู้บ่าวส่ำน้อยแน่ โอ้ย มีแต่บักจ่อยๆ บ่เอา บ่เอา จ่อย
โอ้ย ก็มึงเกาะยางเลย กูไม่ได้เกาะ
โอเค แค่นี้เนาะ